ซากาย ไหนอะ อ้าว คว้ามาแล้ว มาทุกคนน้องอยู่นู่นเจอปะ นี่ทั้งมาแล้ว ทุกคนผมก็กลัวคนจะมาเห็นน้องนะคนเพราะว่าน้องไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะ คนแรก อะไรอะน้องอ๋อ น้องมายืนดูเป็นเมนโดน
มาใกล้อ่ะ เดี๋ยวสามียังไม่
ไม่ก็ใช่อะ เดี๋ยวก่อน ใช่อะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ทุกคนครับ ผมได้พาตัวน้องซาไกมาที่บ้าน เนื่องจากวันก่อนนี้ผมได้ไปช่วยตัวน้องมานะ น้องหนีออกจากลุงเลี้ยงผีไป เพราะว่าน้องเหมือนแบบ รื้อฟื้นความจำตัวเองนะทุกคนนะลุงคุณลุงทำให้น้องแบบว่า จำสิ่ง ที่น้องเคยทำมาแล้วก็พ่อแม่น้อง ซึ่งทุกคนนะผมจะบอกว่าน้อง ตั้งแต่รู้ความจริงจำอะไรได้ก็ออกจากหลุมเลี้ยงผีไป และผมก็เดินตามหามาจนเจอทุกคนนะ ผมจะบอกว่า ผมเป็นคนที่ไปเจอตัวน้องแยกย้ายเล็กหากับเล็กนะแต่ว่าผมไปเจอ น้องกำลังโดน ไอ้อะไรนะ สมิงชาวนาทุกคนสมิงชุดชาวนา กำลังลากไปทุกคนนะ
น้องไปไหน
อยู่หลังบ้านมั้ง ซึ่งผมจะบอกว่าผมพาน้องมาที่บ้านเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ตอนนี้น้องอยู่ในบ้านหรือว่าหลังบ้านผมเนี่ยทุกคนนะผมจะไปดูน้องพาพี่ทุกคนไปดูน้องซาไกกันว่าน้องเป็นไงบ้าง หลังจากที่จำความได้แล้วก็ เกิดสิ่งผิดพลาดน้องไปโดนไอ้สมิงชาวนาจับตัวเกือบไม่รอดทุกคนนะดีนะผมเข้าไปตามหาทางนั้นไม่งั้นน้องอาจจะไม่มีชีวิตกลับมาถึงตอนนี้ทุกคนไปใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝดให้ผมทีทุกคนนะพี่แฝดวีสองด้วยทุกคนนะไปไปหาน้องซาไกกันทุกคน ไปทุกคนไปหาน้องซาไกเมื่อกี้ผมยังเห็นเล่นอยู่ในบ้านนะ พอดีผมอะมีของจะให้น้องซึ่งเป็นของที่ พี่ เอฟ ซี ส่งมาทุกคนนะนี่ เพิ่งมาถึงมัดแมปมัดมาเลยทุกคนนะมันเหมาะเจาะมากแล้วก็ผมก็ได้พาน้องมาที่บ้าน เป็นน้องจระเข้ทุกคน ตุ๊กตาจระเข้สวยมากพี่น่ารักมากนะพี่คอคอได้นะ ก็ผมก็เพิ่งเปิดดูแล้วก็พอดีมากเลยผมจะให้น้องซาไก เพราะว่าตุ๊กตาน้องก็เหมือนจะหายไปแล้วทุกคนนะถ้ามีเสียงของหินเจียหรือว่าเครื่องหินเจียที่มันดังเข้ามาขออภัยทีทุกคนเพราะว่ามีพี่ข้างบ้านเขาก่อสร้างบ้านอยู่ทุกคนนะซาไก โอเคเลยว่า ซาไกไปไหนทุกคน น้องไปไหนไปพี่ ไม่รู้น้องไปไหนทุกคนเมื่อกี้ยังอยู่ในบ้านทุกคนนะ เจอน้องป่ะ
เมื่อกี้วิ่งอยู่ในบ้านเนี่ย
อ๋อ
ห้องน้ำตรงนี้
เมื่อกี้ยังอยู่ในบ้านเลยก็เจอในบ้านทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าน้องไปตอนไหนซากาย
มีเสียงอะไรหลังบ้านเนี่ย
หลังบ้าน
เออมีเสียงเสียงต้นไม้
ทุกคนจะบอกว่าซาไก
นี่มีหลังบ้านอะหลังบ้าน
ที่หลังบ้านหรือเปล่า ซาไกคว้าเอาคนละคว้า หลังบ้านหรอ ซากาย ไหนอะ อ้าว คว้ามาเลย มาทุกคนน้องอยู่นู่นเจอปะ นี่ทั้งมาเลย ฮะ คนเจอน้องไหม คว้ามาเลยคว้า น้องทำอะไรอ่ะ เขาอะไร อ๋อแต่ว่ามีคนมาใครไม่ได้แก่เลย พี่พี่เดินได้กี่อะ ทุกคนน้องไปอยู่บนต้นไม้ทุกคน ไม่รู้ขึ้นไปดูอะไรทุกคนผมจะขึ้นไปถามน้องอยู่ว่าน้องไปทำอะไรตรงนั้นทุกคนไป น้องสกายไปบนต้นไม้แล้วตกมาผมแย่ทุกคนนะ ว่าสกาย น้องต้นไม้ก็ยังไม่เลิกเรียนทุกคนยังกลับมาไม่ถึงอยากให้น้องมาเจอกันมากเลย ไหนวะเฮ้ย คว้าเราเคยมากู ทุกคนผมก็กลัวคนจะมาเห็นน้องนะคนเพราะว่าน้องไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะ คนแรก อะไรอ่ะน้องอ๋อ น้องมายืนดูเป็นเมนด้วย เป็นเมนเผาศพหลังบ้านผมนะทุกคนนะ
พวกเคอบอกว่าว่า
ทุกคนผมก็ตก
เคอบอกว่าตัวยี่เคอบอกกู
ตกใจมากพี่เฮ้ยเอาไงดีวะน้องไม่ลงมาเลยน้อง
อย่าบอกอย่าอย่าขึ้นสูงเดี๋ยวเดี๋ยวตกอีกินยามันตัว
บอกแล้วคว้าแกเล่าเงินเราเคยบอกกูผมตอนนั้นครู
เคยขึ้นสูงมันตกจะกิน
ผม
ว่าเอาจู้เก้าทั้งนั้น
ผม ผมกลัวน้องตกด้วยแล้วก็กลัวใครจะมาเห็นด้วย
ทั้งนั้นเคยเดิน ที่บ้านฟังลานเนี่ยช่วยละ
คว้าคว้าแกเล่าคว้าเนอะคือเธอเชิดอะไรอย่างเงี้ย
ลงมาลงมาสักไกลลงมา
สกายลงมาผมบอกว่าลงมาอย่าหาเรื่องเจ็บตัวเฮ้ยทำไมเดี๋ยวเก็บพอร้องกับเขาเนาะ
ลงมาเร็วคนเห็น
ทุกคนน้องมีแผลที่หัวเข่ามันจะล้มหรือเปล่าอ๋อ ครั้งก่อนที่แก หนีแน่เลยฮะ
รู้เนาะแค่นั้นแหละ
เขาแหละ
รู้เนาะ
แกช้างคู่จะใส่หลัง เดี๋ยวหลังเมื่อยอ่ะท้องเหนือใส่หลังบ่เมื่อยหลังแล้วน้องถามว่าตรงนั้นคือลายแดงๆขาวๆ ผมบอกว่าเป็นศาลาเมนที่ เผาร่างคนคนที่เสียชีวิต น้องไม่ไม่เคยเห็นนะทุกคนนะ น้องก็ถามสงสัยน้องก็อยากรู้ แล้วก็ ผมก็เอาเสื้อผ้าน้องต้นไม้ใส่ก่อนเพราะว่าต้นไม้ยังไม่กลับมาทุกคนนะยังไม่เลิกเรียนนี่พี่ คว้ากันคว้า คว้ากันลัง เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวคนมาเห็นไอ้สกายลงมาสกาย สูงนะทุกคนสูงนะ
โอ้
ฮะ
รู้เนาะโอเคนั่นแหละ
น้องมองไปทางฝั่งนู้นทุกคน น้องจะโรงเรียนเออแกจอง น้องมองไปทางหลังจะโรงเรียนทุกคน คว้ากันลังคว้าเปิดได้แล้วครู เล็ก เล็ก มีอะไรกินให้น้องกินเปล่า หาอะไรน้องกินมีอะไรน้องกินเปล่า
มีมีขนมอยู่มาดิ
เออคว้ากันลังอังกูก็
มาไปเลยกินนะ
คือ
ยาย
เออเรามากินตรงนี้ก็ได้ทุกคนเดี๋ยวมากินหลังบ้านกับน้องด้วยกันนะขอแกลองขอแกอังกูก็
โอ้ตะกูเซอร์ไม่เหรอ
น้องอังภาษา
อ๋อภาษาเอ
น้องถามว่ากล้วยสุกไหมผมบอกน้องน้องรู้จักกล้วยเพราะน้องเคยเจอเป็นกล้วยป่าในป่าแต่นี่เป็นกล้วยในบ้านคนละแบบกัน
อ๋อตะกูเซอร์
ไหน เฮ้ยทุกคนนี่ ขนม อ่ะ จะโดนเรื่องโฆษณาหรือเปล่า วะโยอังกู
นั่นแหละ
โยโย
เอากู
เออ
กูนั่นแหละ
กูใส่ของ เยยังกูโย เชียงโยเชียงโย โยเชียงโย วะ
กู
โยเชียงโย อืม วะโยเชียงโย
นี่แหละ กู
อืมอังกูเชียงโยเชียงเนี่ย คนผมนั่งกินขนมกับน้องอย่างนี้นะทุกคนนะขอวิวด้านหลัง อ่ามานั่งกินขนมกับน้องกันทุกคน ขอปรับแสงหน่อยนะพี่นะ อ่ะ อุ้ยพ่อ เข้าไป
ลองสิ
นมมาจ้านี่ยายนทำไมอ่ะ ฮะ
สามสาม
มาใกล้อ่ะ
เดี๋ยวสามยังไม่
มาไม่ก็ใช่อ่ะ ผมว่า ที่หลังอย่าหนีงั้นอีกคนนะ เพราะว่า มันอันตรายมากเลยพี่ น้องบอกว่าไม่หนีแล้วไม่หนีแล้วกลัวแล้วเพราะว่าไม่คิดว่าเจอกับตัวเองงั้นทุกคนนะ อุ้ยอ่ะ
อืม
อืมเอา
อืมลองเคยอายุนะ
อืมเอาอะไรไปจุ อืม อุ้ยอ่ะพ่อ
อืม
อื
ลองเคยอ่ะ
มอุ้ยก็ มาจังอีกอ่ะ เอาว่างเลยจังจะลงเลยว่างเพื่อนสิแล้วพี่ขี้อ้างไว้อ่ะ ผมบอกน้องว่า ถ้า น้องคิดจะหนีอีกถ้าผมจะไม่ตามหาน้องแล้ว ให้น้องไปเผชิญเผชิญเผชิญหน้ากับ สิ่งที่เจอเอง นะทุกคนนะ น้องไปเจอสิ่งนั้นเองแล้วก็ผมจะไม่ตามด้วยน้องด้วยน้องผมบอกเนี้ยน้องก็เหมือนกลัวๆใจสั่นๆนะ อืม โชคดีมากที่ผมไปเจอตัวไปช่วยทันทุกคน ไม่งั้นนะ ไม่รู้จะมี น้องซาไกอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เราเกินอะไรกันนะ
กูเก็บกูกู
哎呦，呦，
อ๋อโยเก็บใบกะเพรา
怎么啊？
อืม โอ้ทุกคนน้องกินใบกะเพรา ผมบอกว่ากินได้ผมแต่ผมไม่ได้บอกว่ากินดิบๆว่าบ่เหมาะบ่เหมาะนะครับ บ่เหมาะพี่ไม่ครับว่า
อืม
อุ้ยเหรอ
อืม
น้องกลับกินอร่อยเฉยเลยทุกคน แต่พวกใบกะเพรามันช่วยในการพวกแก้
อืมจับกูเสือ
เรื่องระบบหายใจท้องอืดท้องเฟ้อได้ทุกคนนะ
จับกูเสือนะ
อืมเฮ้ยเฮ้ย
จับกูเสือ
ไม่แล้ว
อุ้ยเกออายุนะ
อืมเอา เอา เอาเอาเลย น้องชอบใบกะเพราเฉยทุกคน
อ๋อเออ
อืม
จะพลู
อือหือ
เดี๋ยวอองละ
น้องกินใบกะเพราแบบสดๆอะกับกระกับขนมเนี่ยทุกคน
อยู่
อือหือ ของจริง อือหือ น้องงงกับผมมันเลยเกิดนะ เออ อืม
ไอ้เรื่องนะโมโม่
พี่พี่น้องกินเหมือนแบบ กินเป็นขนมเลยทุกคนนะกินใบกะเพราเมื่อกี้พี่ตกใจเลย อืมกินยังไงวะ คว้าดุเลยคว้า โอ้กินสุดมากอะ จิกใบกะเพรากินแบบ สบายชิวๆเลยอะไม่แสบไม่ร้อนบ้างเลยเหรอ คว้าคว้าเอาไว้คว้า
คูเอา
อ๋อ
คูเอาเกะเอาโมโม่ชเกนะ
ไม่เหรอ
เนี่ย
โอ้โหกินสุดมาก ไงสาย น้อง น้องน้ำใสก็มาดูว่าน้องพี่สกายจะกินอะไรว่าทุยอังเกยอังนะเจ๊
ไอ้หล่อคุย
ทุยทุยที่อยากทุยนะ
เนี่ยที่อยากช่วยมันเหลือเกินนะ
อืม โอเคพี่ที่ผมขอพาน้องกินขนมแล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องไปบนบ้านไปดูตุ๊กตาของน้องที่มีพีเอฟซีส่งมานะน้องก็ชอบหรือเปล่าไปดูกันทุกคน
โอ้ฉันดูละเดี๋ยวมาเอาฉันดู
ไป ฮะ
ฉันดู
น้องอยากกินผักอีกถ้าดูโอเอจะทราบเอ อังสเกะ
โอ้ย โอ้ยฉันเยอะ
โอเอโอเอทราบไปเลยโอเคทุกคนขอให้น้องกินไปก่อนทุกคนนะ ทุกคน ยังไม่ทันได้ให้น้องเลยทุกคนนะ น้องขึ้นปุ๊บน้องเจอน้องกอดกันเลยทุกคนนะนี่คือ ไม่ต้องบอกว่าน้องชอบไม่ชอบ น้องกอดไปแล้วทุกคนพี่พี่ ดูสกาย เนี่ยใจอ่ะ
ใช่
เนี่ยใจอ่ะ
ใช่了。
น้องน้องชอบเล็กดูน้องชอบเล็ก
เอาไหม แน่ทุกคนจะบอกว่าอันนี้คือ ตัวใหม่ที่จะให้ทดแทนตัวเก่าที่หายไปเพราะว่า
อืม เพิ่งส่งมาถึงไม่นานเพิ่งวันเดียวใช่ป่ะแบบแบบแบบ
ไหน คืออะไรวะเนี่ยเออเพิ่งมาถึงวันนี้
อืม
หอมมากขอบคุณพี่ เอฟ ซีท่านนี้มากขอบคุณครับสกายขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ครับผม เป็นปะทำเป็นปะ
ใช่ปะอ่ะ
แล้วก็จะจะจะก็คือว่าขอบคุณนะ อืมอ่ะเอาไว้เออ
มีน้ำไหมน้องกินป่ะเมื่อกี้กินขนมมาขนมติดคอ
เดี๋ยวจะบอกว่าอยากจะให้น้องมาอยู่ที่นี่ก่อนวันนี้เพราะว่า
เดี๋ยวไปบอกลุงผีด้วยว่าเจอน้องแล้วเพราะว่าจะลุงเป็นห่วงน้องทุกคน
ใช่ ใช่เดี๋ยวพาให้รู้พี่ดูด้วย จะให้แต่น้องก็กลัวแหละกลัวคืออาจจะไม่กลับไปแล้วเพราะว่าน้อง เข็ดที่เกิดเหตุรอบที่แล้ว
อืม อืมดูแผลยังมีขาดมีแผลนะ
ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นไงเพราะผมหาอีกที่หนึ่งแยกย้ายกันหาอยากไปเจอมานะ
โอ้โหถ้ากูไปเจอไม่ทันน้องน้องโดนลากไปกินแล้วบอกให้
เรียบร้อยนะ
อืม
ไม่รอดแน่
ทำเออทำแผลทำแผลแล้วหน่อยดิ
คนทำไม
วันนี้ขอทำแผลน้องก่อนนะทุกคนนะเพราะอย่ามาทำแผลให้เนอะให้เนอะ
รอดแล้ว
มา จะทำแผลให้สกาย
嗯，我也没有。
เออแป๊บนึงถ่ายคลิปแป๊บนึง
เออเออเออ อืม
เออเออ
มาพ่อทำแผลให้
เออเออ เออ
โอ้โหเลือดจะไหล เดี๋ยวก่อน ใช่อ่ะ
ใช่
หายเลย ไม่หมด
ใช่ไหมปะ
มันก็มีแค่นั้นแหละที่ที่เหลืออยู่
ของที่ที่ไล่นะ
อืม อืมใช่เพราะ อย่างเงี้ยมันมันรู้สึกว่าเบี้ยวที่สุดแล้ว มาเถอะ
แตกไปละ
ถ้าไม่ทาแผลเงี้ยแมลงอะไรจะตอม ทุกคนก็ผมก็ทำแผลน้องไว้ทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงคืนนี้จะให้น้องพักผ่อนกันแล้วก็เราจะคอยดูแลน้องนะ เดี๋ยว ต้นไม้มาคิดว่าต้นไม้คงตกใจแน่
ยังไม่กลับเลยเนี่ย
แม่ก็ดีใจเล่นเล่นบอลอยู่หรือเปล่า
อืม
นี่ก็สี่โมงกว่าแล้วต้นไม้ไม่กลับมาเลยทุกคน โอเคพี่ยังไงก็ ดีใจมากที่เราช่วยน้องกลับมาได้แล้วก็ถือว่าเป็นบุญของน้องที่เราไปช่วยทันแล้วก็เราไปเจอน้องทันเหมือนกันเป็นบุญของเราเป็นบุญของน้องด้วย เดี๋ยวยังไงเราขอให้น้องพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตอาการน้องไปเรื่อยแล้วก็จะเอาไปส่งลุงเรื่องผีต่อเชื่อว่าน้องคงเครียดไปอีกนานแหละคงไม่กล้ากลับเข้าป่าแน่ทุกคน
ไม่ละ ไม่แล้วมันต้นเลยอ่ะ
ลีลี
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว นะ
โอเคพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องและขอให้พี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราทีทุกคนนะ ขอบคุณมากที่ชมคลิปจนจบทุกคนขอปิดคลิปลาแค่นี้ก่อนทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าพี่นะสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ทะเลชาย